หลังจากพ้นช่วงที่แสนจะปวดใจในยุคของเอริก เทนฮากแฟนบอลก็ได้มีช่วงเวลาที่กลับมาชุ่มชื่นหัวใจในช่วงสั้นๆในยุคของผู้จัดการทีมรักษาการอย่างรุดฟานนิสเตลรอยและตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเวลาที่จะเริ่มต้นแห่งยุคใหม่ของโค้ชหนุ่มไฟแรงอย่างรูเบน อโมริมแบบเต็มตัวตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอยุคใหม่เต็มตัวอโมริมกำลังจะฝังอะไรใส่ manchester united หลังจากสิ้นสุดยุคของผู้จัดการทีมหัวใสอย่างเอริก เทนฮากที่แฟนบอลต้องทุกข์ระทมกับผลงานย่ำแย่เกินห้ามใจฟอร์มการเล่นที่คาดเดาไม่ได้และสไตล์การเล่นที่ดูไม่มีความชัดเจนสักทีว่าต้องการจะเล่นแบบไหนตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัวรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมหนุ่มไฟแรงที่สร้างผลงานที่สุดยอดเกินคำบรรยายกับสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนที่ตอนนี้เขาจะก้าวเข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชของแมนยูไนเต็ดพร้อมกับหน้าที่การพาแมนยูไนเต็ดกลับขึ้นมาจากหลุมให้ได้สิ่งที่อโมริมต้องเจอในการเข้ามารับหน้าที่เฮดโค้ชของแมนยูคือความท้าทายที่สูงขึ้นกว่าตอนที่คุมสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยความที่แมนยูไนเต็ดถือเป็นหนึ่งในทีมระดับท็อปของโลกสิ่งที่เขาต้องเจอคือความกดดันรอบข้างที่มากขึ้นความคาดหวังจากแฟนบอลที่มีต่อตัวเขาแต่ก็ไม่ใช่ความท้าทายหรือแรงกดดันที่พุ่งเข้ามานั้นมันจะแย่เสมอไปครับถ้าอโมริมสามารถรับมือและเปลี่ยนแรงกดดันนั้นให้เป็นไฟในการพิสูจน์ตัวเองมันก็น่าดูว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนหลังจากที่อโมริมเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการตอนนี้เขาก็ได้พานักเตะลงฝึกซ้อมและได้เริ่มยกเครื่องแมนยูไนเต็ดใหม่อีกครั้งอโมริมกำลังปลูกฝังฟุตบอลในแบบของเขาทั้งแผนการเล่นระบบการเล่นและสไตล์การเล่นใหม่ที่นักเตะแมนยูไนเต็ดต้องฝึกซ้อมจดจำและปรับตัวให้เข้ากับแผนใหม่ให้ได้สิ่งแรกที่เห็นได้จากภาพซ้อมของทีมคือ passion ที่พุ่งแรงของนักเตะในทีมและอโมริมอโมริมไม่ได้ทำหน้าที่แค่ยืนสั่งการคุมซ้อมแต่เขาลงไปเล่นเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกซ้อมของทีมเพื่อสร้างไฟให้กับนักเตะและทำให้นักเตะเห็นภาพสิ่งที่เขาจะสื่อได้ชัดเจนขึ้นการซ้อมแรกกับทีมครับอโมริมพยายามปลูกฝังระเบียบวินัยในการช่วยกันเล่นเกมรับให้กับทีมอย่างหนักโดยเฉพาะการโต้กลับเร็วซึ่งเป็นปัญหาของทีมในช่วงที่ผ่านมาเวลานักเตะเสียบอลกลางสนามนักเตะบางคนไม่พยายามวิ่งไล่บอลที่ทำเสียด้วยซ้ำฟุตบอลของอโมริมจะเน้นการที่เล่นชัวร์เน้นการครองบอลมีระเบียบวินัยทั้งในการเล่นเกมรุกและเกมตั้งรับนักเตะในทีมจะต้องช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งไล่บอลไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่งวิ่งไล่บอลอยู่คนเดียวซึ่งที่ผ่านมาครับในยุคของเอริก เทนฮากโดยเฉพาะในช่วงหลังๆนักเตะแต่ละคนเล่นกันเหมือนซ้อมกันคนละสนามจังหวะทำเกมรุกที่ดูไม่เนียนตาจ่ายบอลพลาดกันง่ายๆและเสียบอลกลางสนามอยู่บ่อยครั้งเกมรับก็เสียกันง่ายๆดูไม่ค่อยจะเข้าใจกันสักเท่าไหร่มันก็เป็นหนึ่งในความท้าทายที่อโมริมจะต้องเจอต้องรอดูกันว่าเขาจะสามารถสร้างระเบียบวินัยให้กับนักเตะในทีมได้หรือไม่อีกหนึ่งเรื่องครับที่หลายๆคนให้ความสนใจคือแผนการเล่นของทีมว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแฟนบอลรู้กันดีว่าแมนยูไนเต็ดจะเล่นระบบหลังสี่เป็นหลักมาโดยตลอดแต่อโมริมเป็นโค้ชที่เล่นระบบหลังสามมันก็ทำให้น่าสนใจนะครับว่าอโมริมจะเข้ามาปรับแผนการเล่นของทีมเลยไหมซึ่งหลังจากการฝึกซ้อมแรกทุกคนได้เห็นแล้วว่าอโมริมได้ทดลองระบบหลังสามให้กับทีมไปแล้วโดยอโมริมครับมักจะเล่นในระบบ สาม สี่ สาม เป็นหลักแต่ในเวลาเล่นจริงเขาจะให้นักเตะยืนเป็นระบบ สาม ม สอง ห้า เวลาเล่นเกมรุกและ ห้า สอง สาม เวลาเล่นเกมรับ โดยในแผน สาม สี่ สาม ของอโมริมกองหลัง สาม คนจะต้องเล่นบอลกับเท้าได้ดี สามารถต่อบอลมีส่วนร่วมในการขึ้นเกมได้ โดย สาม กองหลังชุดแรกในการฝึกซ้อมที่นักเตะยังกลับมาไม่ครบองค์ คือชอ อีแวน และโยโร ซึ่งถ้านักเตะทุกคนกลับมาแบบ full team กองหลัง สอง ตัวที่จะเป็นตัวจริง ก็คงเป็นเดลิกกับมาร์ติเนสคู่เซนเตอร์ตัวหลังในระบบหลังสี่ของทีม ที่ทั้งคู่ก็มี skill การเล่นบอลกับเท้าได้ดีอยู่แล้ว โดยอีกหนึ่งคนครับก็ต้องมาดูกันว่าอโมริมจะเลือกแบ็กซ้ายอย่างลุคชอ ที่สามารถหุบเข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ หรือจะใช้กองหลังตัวเก๋าอย่างอีแวน ลินเดเลิฟ แม็กควายหรืออีกหนึ่งตัวเลือกคือจะหันไปใช้บริการดาวรุ่งอย่างเลนี่โยโรที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาพร้อมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกด้วย อีกหนึ่งตำแหน่งครับที่มีความสำคัญครับคือวิงแบ็กที่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลง ช่วยเติมเกมรุกและช่วยเกมรับตลอดทั้งเกม ซึ่งถ้าจะเน้นไปที่เกมรับอโมริมก็มีตัวเลือกเป็นลุคชอ มาลาเซียที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา หรือจะเป็นมัสลาอุย ดาโลที่สามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่ง อีกหนึ่ง choice ก็คือแก๊งปีกตัวรุกทั้งหลาย โดยที่ทำมองจากการฝึกซ้อมครั้งแรก นักเตะอย่างอันโตนี่จะเป็นคนที่ถูกทดลองจับไปยืนในตำแหน่งวิงแบ็กขวามาแล้ว ต้องมาดูว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะเป็นผู้ถูกเลือก มากันที่ตำแหน่งคู่กลางครับอโมริมมี choice ให้เลือกหลายแบบครับ ทั้งพวกกลางรับตัวเก๋าอย่างคาเซมิโลลูกน้องเก่าอย่างมานูเอลอูกาเต้หรือดาวรุ่งตัวความหวังอย่างคอบบี้เมนูที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา และถูกอโมริมติวเข้มเป็นพิเศษ เรื่องการขยับพื้นที่รับบอลองศาในการยืนตำแหน่งเวลาเล่นเกมรุก และการเล่นบอลให้เร็วขึ้นกว่าที่ผ่านมาในการฝึกซ้อม อีก choice คือการจับบูโน่หรือเมาส์ที่เป็นกองกลางเน้นรุกถอยลงมายืนต่ำก็ทำได้ ซึ่งในเกมรุกก็ถือว่าน่าสนใจครับว่าอโมริมจะเลือกใช้ใคร ตัวรุกทางกว้างก็มีนักเตะอย่างแรดฟอร์ด การาโช อามาดดิยาโลที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมั่นใจ และดูเหมือนจะถูกใจอโมริมซะด้วย อีกตัวเลือกคือการเอาเมสันเมาส์หรือบูโน่เฟอร์นันเดสมายืนก็ทำได้ครับ โดยหน้าเป้าก็คงต้องเป็นการแข่งขันกันของฮอยลุนกับเซิร์กเซ่ว่าใครจะถูกอโมริมใช้งานเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในยุคของเขา สุดท้ายก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสิ่งที่อโมริมได้ใส่เข้าไปในการฝึกซ้อมครั้งแรก จะเห็นผลมากน้อยแค่ไหน และหลังจากนี้อโมริมจะฝังชิปอะไร ลงไปในทีมแมนยูไนเต็ดอีก ต้องมาดูกันว่าอโมริมจะสามารถสร้างแมนยูไนเต็ดในแบบของเขา และพาทีมกลับมามีผลงานที่ร้อนแรงได้หรือไม่ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ